สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่ช่องพี่เจ้าหกล้อซิ่งครับ ตอนนี้เราอยู่หน้างานครับ มาเลยครับตัวแรงของเรา โอ้ ไอ้ยะ เมื่ออ้วน หกล้อตามมาครับ โอ้มาถึงลงเลยครับ ตึ๊บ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 เลย โอ้ ตัวแรงของเรามาถึงหน้างานแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแคทของ ทีมงานพระแม่ธรณีครับมา มาตั้งหลายวันแล้วตั้งแต่เปิดน้ำครับ มาเคลียร์พื้นที่อะไรรอนะครับ วันนี้เราก็ เพิ่งย้ายมาถึงครับ หน้างานก็จะประมาณนู้นครับเท่าที่มองเห็นนั่นแหละ เมื่อวานครับเปลี่ยนฟันมาใหม่ เอาไปไหน ฮะ เอาไปไหนน่ะ ยา เอ๊ ปิดก่อน ปิดก่อน โอ้ อะ เออได้จ้าคลาเอง แม่ไอ้ทองนี่ดูเดินหล่อขึ้นเลยครับตั้งแต่ไอเอลมือมีกมาขับนี่ ดูสะอาดสะอ้านครับ อันนี้ก็เป็นรถสรอครับ รับหน้าที่โดยบอกอ้วน เฮ้ยเอ็งมีอะไรตรงนี้วะ
ตรงนี้อะไรเราดูอ่ะ
นู่นกลางฝั่งนู้นน่ะเรียบเรียบ
โบน่ะโบน่ะ
นู้นกลางฝั่งหน้าเทเลอร์เรียบเรียบ แม่ป๋าสั่งยกติ้นมาเป็นหลังเลยวะ
เอ๊ะได้เลย
อ่ะได้ดูโน่น
เมื่อวะเมื่อวะ
เฮ้ยอันนี้ขาติ้นเหรอเนี่ย
อ๋อฮีเคย เฮ้ย ไอ้เห็นพี่ดูเนี่ยพี่
ที่ไหนอ่ะ
เล็บ
ไปไหนอ่ะ เดวิเวเจงขนมบานเนาะ
รอจนนั่นลึกเลย
โอ้
ใช่ไหมเราแบบเนี้ย
โอ้ โอ้ยมาแล้วครับ สุดหล่อของเรา โอ้มากับรถไถครับ สี่เจ็ดตัวแรง
รถมันลงหนัก
หลายคนทำหาคันใหม่นะครับแปดห้า ต้องรอรถครับยังไม่รู้ว่าป๋าศูนย์จะเอาไง กะว่าจะเอาแล้วทีนี้เขามาตัดหน้าไปก่อน <laughs> ยังไม่ได้รถนะครับก็เลยต้องรอไปก่อน ต้องใช้คันเก่าไปก่อนครับไม่รู้ว่าจะได้รุ่นไหนมา เอาลงตรงไหนวะ ต้องขุดทำที่ลงแล้ว
ต่ำเลย
ลุกยกดำเลยเหรอ <laughs> เออ
โมฮาเลยไม่ใช่ชีวิตเลย
แล้วก็เรื่องรถดำที่ถามมากันเยอะครับว่ารับรถดำไหมตัวนี้ยังไม่ได้รับนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีกี่คันแล้วสิบยัง ตอนนี้สิบแล้วใช่ไหม ยังไม่รับเพิ่มนะครับเพราะว่าเห็นถามมาหลายคนเหลือเกิน เห็นถามมาหลายคนนะครับเพราะว่า ตอนนี้มันมีอยู่สิบคันแล้วครับ ตอนนี้เรามาแต่รถ ตอนนี้ก็มาสี่คันก่อนนะครับอีกหกคันเดี๋ยวตามมายังไม่แน่ใจว่า ป๋าใหญ่จะรับเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอครับต้องรอดูก่อน เดี๋ยวเก็บของก็ลงก่อนลูกพี่ ตอนนี้มีอยู่สี่คันแล้วครับ อีกหกคัน คร่าวๆน่าจะตามมานะครับตอนนี้มีอยู่สิบคันแล้วครับสิบคันสิบเอ็ดคันแล้ว เห็นว่า ยังไม่รับนะครับเอาเอียมันก็ติดอยู่ดิ ทางกรอยนู้ แม็ก ไอ้คริสบอกไอ้ยกดำเลย เอารถไถลง <laughs>
นู่ ลืมลืมเอาน้ำมากินหนู
ฮะ นู่นน้ำอยู่ที่เลยนู่
ไม่น้ำถังอ่ะ
เดี๋ยวป๋ามาละมั้ง
อืมปตซื้อจี้เดี๋ยวซื้อปลาเว้ย เขาบอกแล้วไม่ฟังเดียวเลยไม่ได้มาเลย
ไอ้นี่ได้ทรายตอนตั้งแต่เช้าเลยหนึ่งเที่ยว อะไรจะตัดออก
ฟันเขาน่าจะน่ากลัวอยู่
โอ้
ไม่ได้นะ
ฮะ
นะ
ฮะ
พี่ทำเหมือนใน TikTok ดิ
อ๋อ <laughs> โอ้แหลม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  นี่จะถูกอันนี้ <laughs> โอ้แหลมแหลมครับ หิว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 
น่าจะเป็นห้าวะ
ไหน ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวจะรำให้ดู
อัดยังเนี่ย
ไอ้ทำไอ้ไม่ทำเหมือน TikTok
<laughs> เฮ้ยมีเสียงอยู่นะพี่พี่บันทึกเสียงไว้อยู่ <laughs> พี่บันทึกเสียงไว้อยู่ <laughs> เออ
ก็เสื่อมมานะที่จบ
ไม่คือตัวนี้มันไม่มีน็อตเหรอ
มันหลวด
น็อตหลวดเหรอ
หลวดหมดเลย
อัดอัดอัด รู้จักนะครับรู้จักอัดบ้าง
จะมีแจ็คแจ็คยิงไว้แล้วกัน
เขาอัดแบบบลูทูธแล้วทุกวันเนี้ย
เอออัดจะมีแบบบลูทูธ
ทิ้งไว้ข้างๆเนี่ยมันขึ้นเองตอนคืน
อยาก อยากรำแล้วอ่ะ
ใจเย็นกลางเต็นท์ก่อนลูกพี่
รำทางหรือเปล่า ฮะ
เดี๋ยวป๋ายังไม่มาเลยเนี่ย
ตามมาผิดล็อกอีกชิบหาย
ป๋า ป๋าลีลาชิบหายเลยไม่มาสักที
เฮ้ยลงผิดล็อกแล้วป๋ามา
มาถึงเอ้ยพายอะไรเธออีก ตอนหน้าพายมาถึงอ่ะ
บ้าอะไรบอกสิ
ปลาเหมือดติด
ว่าเธอข้อจี
เอ๊ยยังไม่มีคนลงไม่เป็นไรหรอกถ้ามีคนลงแล้วต้องรีบ
โอเคครับก็เดี๋ยวรอกางเต็นท์กันก่อนเดี๋ยวรอป๋ามาถึงจะได้รำตอนนี้ยังไม่ได้รำครับ
จ้างเรา
บอกรถอย่างนี้หรอ จ้าง
รอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สองพันมั้ง
ใช่
แค่สิเปมาหก